อ่าเรามาดูโจทย์ปัญหานะครับในข้อที่ สิบแปด นะครับ เขาบอกว่า ดำรงนะครับ ขับรถจากเมืองกอเพื่อไปเมืองขอ คนแรกชื่อดำรงครับ ด้วยอัตราเร็วชั่วโมงละห้าสิบกิโลเมตรหรือห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวิชัยเนี่ยขับออกจากเมืองขอ ไปยังเมืองกอบนถนนสายเดียวกัน ด้วยอัตราเร็วชั่วโมงละหกสิบกิโลเมตร ถ้าดำรงและวิชัยต่างต่างขับรถ ออกจากต้นทาง เวลาเก้านาฬิกาและเมืองกอกับเมืองขอเนี่ยอยู่ห่างกันสามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตร อยากทราบว่าทั้งสองขับรถมาพบกันเมื่อเวลาใด น้องๆครับโจทย์เมื่อวานเนี่ย ในคลิปก่อนเนี่ยนะครับ จะเป็นโจทย์ที่เดินทางจากที่เดียวกันไปที่เดียวกัน ไปไปทางเดียวกันเนี่ย แต่ว่าแบบหนึ่งเนี่ยจะถึงก่อนแบบหนึ่งอยู่สองชั่วโมงเราเอาเวลามาลบกัน แล้วจับมาเท่าสองชั่วโมง ส่วนในข้อที่สิบเจ็ดนั้น นะครับมีคนหนึ่งออกจากต้นทางก่อนอีกคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งไล่ทัน เราก็จับระยะทางมาเท่ากันแต่โจทย์ข้อนี้นะครับรูปมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดำรง วาดรูปเลยครับ ขับรถจากเมืองกอ เพื่อไปเมืองขอ แต่คุณวิชัย ขับรถจากเมืองขอเพื่อไปเมืองกอ แล้วเขามาเจอกัน โจทย์แบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้ว ทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปนี้คือฉากที่เขาเจอกันนี่สมมติว่าเจอกันตรงนี้ครับ สมมติว่าเจอกันตรงนี้ เราจะมาเรียนรู้ ความสัมพันธ์ของรูปนี้ครับว่าสัมพันธ์กันอย่างไร น้องๆจะเห็นว่า ระยะทางของคุณดำรงก็คือบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ครับ เท่ากับระยะทางของคุณวิชัยก็คือ บริเวณนี้ครับ ระยะทางของคุณดำรง บริเวณนี้ครับ ไปบวกกับระยะทางของคุณวิชัยก็คือบริเวณนี้ สองบริเวณนี้บวกกัน จะมาเท่ากับระยะห่าง ระหว่างเมืองกอและเมืองขอ ซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกมาครับว่าเมืองกอและเมืองขอเนี่ยอยู่ห่างกันสามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตร ตรงนี้ทั้งหมดแล้วครับ คือ สามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรอ่ะใครไม่เข้าใจรูปนี้ยกมือครับ ระยะทางของคุณดำรง บวกกับระยะทางของคุณวิชัย จะมาเท่ากับสามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรใครไม่เข้าใจยกมือครับ แต่สูตรทางฟิสิกส์นะครับ คือ S เท่ากับ วี ที S เท่ากับ วี ที ระยะทางเท่ากับความเร็วคูณเวลา นะครับ น้องๆครับจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า จากรูปนะครับเราจะเห็นว่า ระยะทางของคุณดำรง บวกกับระยะทางของคุณวิชัย จะได้ สามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตร ทำความเข้าใจ น้องๆครับแต่ระยะทางมีสูตรคือความเร็วคูณเวลา ระยะทางของคุณดำรงจะเกิดจากความเร็วของคุณดำรง ความเร็วของคุณดำรงก็คือห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความเร็ว ต่อไปนะครับ ความเร็วของคุณวิชัย ก็หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าใครไม่เข้าใจยกมือนะครับขั้นนี้ ใส่รายละเอียดลงไปในรูปใครไม่เข้าใจยกมือ ถามได้ เราจะเห็นว่าการที่เราจะรู้ระยะทางของคุณดำรงเราต้องรู้ความเร็วกับเวลาตอนนี้เรายังไม่ทราบทีว่า คุณดำรงใช้เวลา กี่ชั่วโมงจึงเจอคุณวิชัย และคุณวิชัยใช้เวลากี่ชั่วโมง จึงเจอคุณดำรง นะครับยังไม่ทราบทีเราจะสมมุติเป็นตัวแปร ให้ ดำรงและวิชัย ใช้เวลา x นาเอ่อ x ชั่วโมง จึงพบกัน น้องๆครับ เขาทั้งสองเนี่ย ใช้เวลา x ชั่วโมงเท่ากัน เขาทั้งสองใช้เวลา x ชั่วโมงเท่ากัน นะครับคนแรกใช้เวลา x ชั่วโมงคนที่สองใช้เวลา x ชั่วโมงเท่ากัน เพราะเขาออกเดินทางเวลาเก้านาฬิกาเท่ากัน แล้วหยุดเมื่อพบกัน หยุดพร้อมกันจึงใช้เวลา x ชั่วโมงเท่ากัน สมการข้อนี้นะครับระยะทางของดำรงก็คือความเร็วของดำรงก็คือห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คูณกับเวลาที่ดำรงใช้คือ x ไปบวกกับระยะทางของวิชัย ก็คือความเร็วหกสิบคูณเวลาที่ใช้คือ x จะมาเท่ากับสามร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรนี่แหละครับ นี่แหละครับสมการ น้องๆเอาห้าสิบนะครับไปบวกกับหกสิบมันจะได้หนึ่งร้อยสิบ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ x เท่ากับสามร้อยแปดสิบห้า ย้ายหนึ่งร้อยสิบไปทางขวา x ก็จะเท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสิบ ใช้แม่สิบเอ็ดตัดทอนได้ครับ สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณศูนย์ สิบเอ็ดคูณสามได้สามสาม สามสิบแปดลบสามสาม จะเหลือห้า สิบเอ็ดคูณห้าได้ห้าสิบห้าครับ ทำความเข้าใจ แล้วเราก็ใช้แม่ห้าตัดทอนครับ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง สิบ มันจะได้ออกมาเป็นเศษเจ็ดส่วนสองหรือสามเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมงครับ แต่โจทย์ข้อนี้ถามว่าเวลาเท่าใดคุณดำรงและคุณวิชัยจึงพบกัน ก็เมื่อเวลาที่เขาเนี่ยออกเดินทางคนละสามชั่วโมงครึ่ง แต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้บอกว่าเขาออกเดินทางเมื่อเวลากี่โมงครับ เก้านาฬิกาใช่ครับเก่งมากผ่านไปสามชั่วโมงครึ่งตอบ ตอบกี่โมงดีครับข้อนี้ เก้าบวกสามได้สิบสองครับ คำตอบข้อนี้ตอบ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มีน้องคนไหนไม่เข้าใจยกมือครับ ถามได้ เที่ยงครึ่งครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ลองอ่านโจทย์ข้อสิบเก้าสักสองรอบนะครับ สิบแปดผ่าน ใครไม่เข้าใจถามนะครับ ในข้อที่สิบเก้านะครับน้องๆ เขาบอกว่า วิวัฒน์เนี่ยออกเดินทางจากกรุงเทพไปบ้านซึ่งอยู่ต่างจังหวัด เขาต้องนั่งรถไฟไปเป็นระยะทางเศษหกส่วนเจ็ด ของระยะทางทั้งหมดครับ ต่อจากนั้นเนี่ย เขาต้องเดินทางไปด้วยรถยนต์ประจำทาง เป็นระยะทางเศษห้าส่วนหกของที่เหลือครับ แล้วต่อจากนั้นอีกเขาต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านอีกสิบกิโลเมตร จึงจะถึงบ้านของเขาอยากทราบว่าบ้านของเขาอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเป็นระยะทางเท่าไหร่ ให้ระยะทางทั้งหมด x กิโลเมตร ให้ระยะทางทั้งหมด x กิโลเมตร ทำความเข้าใจนะครับให้ระยะทางทั้งหมด x กิโลเมตร นั่งรถไฟเนี่ยเศษหกส่วนเจ็ด ของทั้งหมดก็คือ x นั่งรถไฟเนี่ยเศษหกส่วนเจ็ดของทั้งหมดก็คือ x รถไฟ เศษหกส่วนเจ็ด x กิโลเมตร เศษหกส่วนเจ็ด x กิโลเมตรใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับ รถประจำทางเศษห้าส่วนหกของที่เหลือ เราจึงต้องหาก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ ที่เหลือเนี่ยเกิดจากระยะทางทั้งหมด ลบด้วยรถไฟ ระยะทางทั้งหมดก็คือ x ลบด้วยรถไฟก็คือเศษหกส่วนเจ็ด x ทำความเข้าใจนะครับ x เฉยๆคือ หนึ่ง x หนึ่ง x ลบเศษหกส่วนเจ็ด x x เฉยๆคือ หนึ่ง x นะน้อง หนึ่งเนี่ยไปลบหกส่วนเจ็ด มันจึงกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ด x ตัวเนี้ยที่เหลือหลังจากหักรถไฟออก มันจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ด x กิโลเมตร ทำความเข้าใจครับ รถประจำทางเศษห้าส่วนหกของที่เหลือ รถประจำทาง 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 เศษห้าส่วนหกของที่เหลือครับ ที่เหลือคือเศษหนึ่งส่วนเจ็ด x ครับทำความเข้าใจ รถประจำทางเศษห้า ส่วนสี่สิบสอง x เศษห้าส่วนสี่สิบสอง x กิโลเมตร นี่คือรถประจำทาง อ่าใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับ ว่าทำไมต้องหาที่เหลือก่อน แล้วทำไมรถประจำทางจึงเป็นเศษห้าส่วนสี่สิบสอง x ถามได้ ต่อไปนะครับน้องๆครับโจทย์บอกว่า แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเขานั่งมอเตอร์ไซค์อีกสิบกิโลเมตรจึงถึงบ้าน สมการข้อนี้นะครับคือ เอาทั้งหมดคือ x ลบด้วยรถไฟคือเศษหกส่วนเจ็ด x ลบด้วยรถประจำทางคือเศษห้าส่วนสี่สิบสอง x แล้ว จับมาเท่ากับ ที่เหลือก็คือมอเตอร์ไซค์สิบ ทำความเข้าใจนะครับที่เหลือก็คือมอเตอร์ไซค์สิบ น้องๆครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสัมประสิทธิ์หน้า x มาลบกัน อันนี้ทดไว้ก็ได้ เจ็ดกับสี่สิบสองคอรนอคือสี่สิบสองครับเดี๋ยวครูจะทำตัวสวยเป็นสี่สิบสองโดย x เฉยๆคือ หนึ่ง x มันก็คือสี่สิบสองส่วนสี่สิบสองนั่นเองเลขหนึ่ง ลบด้วย คูณด้วยหกทั้งเศษและส่วนหก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง แล้วลบเศษห้าส่วนสี่สองครับ แล้วลบด้วยเศษห้าส่วนสี่สองครับหากใครไม่เข้าใจขั้นนี้ยกมือ ครูกำลังเอาสัมประสิทธิ์ มาลบกัน เอาสัมประสิทธิ์เนี่ยมาลบกันแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากัน น้องครับไอตัวนี้สี่สองลบสามหกเหลือหก หกลบห้าก็เหลือหนึ่ง มันจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่สอง x มีค่าเท่ากับสิบ ทำความเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ย้ายสี่สองเนี่ยไปทางขวา เราก็ย้ายสี่สองนี้ไปทางขวา x ก็จะเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบครับ แสดงว่าระยะทางจากบ้านเขาไปกรุงเทพเนี่ย สี่ร้อย ยี่สิบกิโลเมตร นะครับใครไม่เข้าใจข้อนี้ยกมือถามนะครับ อ่าลองอ่านโจทย์ข้อยี่สิบสักสองรอบนะครับ ในข้อยี่สิบ ใครไม่เข้าใจถามเนาะ ข้อยี่สิบนะครับเขาบอกว่าธนาเนี่ยได้ขับรถออกจากกรุงเทพเพื่อไปต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ซึ่งระยะทางที่จะต้องขับรถทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบกิโลเมตร เขาขับรถออกจากกรุงเทพเมื่อเวลาแปดนาฬิกา เมื่อเวลาเที่ยงเขาขับรถถึงเมืองเมืองหนึ่ง เขาต้องหยุดเพื่อทำธุระที่นี่ครึ่งวัน หลังจากเสร็จธุระแล้วเขาก็ขับรถออกจากเมืองนี้เพื่อไปยังปลายทางต่อไป ออกเดินทางสองทุ่มนะ ยี่สิบนาฬิกาด้วยความเร็วลดลงจากตอนกลางวัน ชั่วโมงละยี่สิบกิโลเมตร ปรากฏว่าเขาขับรถถึงปลายทางเมื่อเวลาสี่ทุ่มนะยี่สิบสองนาฬิกา คือตอนแรกนั้นเขาขับรถไป จากแปดโมงถึงเที่ยงก่อน แล้วหยุดทำธุระ หลังจากนั้นเนี่ยสองทุ่ม เขาก็ออกเดินทางอีกทีหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันเป็นกลางคืนเขาเลยลดความเร็วลง แล้วขับไปถึงปลายทางตอนสี่ทุ่ม คำถามที่หนึ่งถามว่าตอนกลางวันเนี่ยเขาขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ คำถามที่สองคือตอนกลางคืนเนี่ย เขาขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่และคำถามที่สามคือ ตอนกลางคืนเนี่ยได้ระยะทางเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับน้อง ความสัมพันธ์ที่เราจะตั้งเป็นสมการคือระยะทางที่ได้ตอนกลางวัน บวกด้วยระยะทางที่ได้ตอนกลางคืน รวมทั้งสิ้นจะต้องเป็น สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรตามที่โจทย์บอกมาเริ่ม ระยะทางตอนกลางวัน รวมกับระยะทางตอนกลางคืน จะต้องเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ระยะทางคือความเร็วคูณเวลา กลางวันนี้ความเร็วเท่าไหร่ยังไม่ทราบ แต่กลางคืนน้อยกว่ากลางวันอยู่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตสมมุติให้ กลางวันความเร็ว กลางวันเนี่ยนะมีความเร็ว x กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลางวันมีความเร็ว x กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับ กลางวันมีความเร็ว x กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่กลางคืนเนี่ยความเร็วลดลงชั่วโมงละยี่สิบกิโลเมตร กลางคืนจึงมีความเร็ว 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 น้อยกว่า x อยู่ยี่สิบก็คือ x ลบยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าใครไม่เข้าใจสามบรรทัดนี้บ้างยกมือ กลางวันเนี่ยเขาเดินทางตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยง กี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมง กลางคืนเขาเดินทางตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกี่ชั่วโมงครับ สองชั่วโมงเก่งมากครับน้องๆครับสูตรทางฟิสิกส์ S เท่าไหร่ครับ เยี่ยม S เท่ากับ V คูณ T เยี่ยมมากครับ S เท่า V คูณ T ระยะทางเท่าความเร็วคูณเวลา กลางวัน ความเร็ว x เวลาที่ใช้คือสี่ x คูณสี่หรือ สี่ x นั่นเองครับ กลางคืนเดินทางสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม คิดเป็นเวลาสองชั่วโมงแต่ความเร็วคือ x ลบยี่สิบความเร็วคือ x ลบยี่สิบเวลาคือสอง เอาสองคูณ x ลบยี่สิบนั่นเองครับ นี่คือ ระยะทางตอนกลางคืน จับมาเท่าระยะทางทั้งหมดที่โจทย์บอกมาคือ สี่ร้อยสี่สิบ ใครไม่เข้าใจสมการข้อนี้ถามได้ ระยะทางเท่าความเร็วคูณเวลา แล้วเราก็เอาสองเนี่ยแจกแจงเข้าไปเอาสองเนี่ยแจกแจงเข้าไป มันก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ลบ สี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ ทำความเข้าใจนะครับ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ บวก สี่สิบ น้องๆครับตัวนี้มันก็จะกลายเป็น x เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วยหก น้องๆครับ x ได้อะไรครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบ เก่งมากครับ x คือความเร็วตอนกลางวันเพราะฉะนั้นคำถามที่หนึ่ง กลางวันมีความเร็วเท่าใด จึงกลายเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คำถามที่สอง กลางคืนมีความเร็วเท่าใด น้อยกว่า แปดสิบ อยู่ ยี่สิบ น้อยกว่า แปดสิบ อยู่ ยี่สิบ ก็คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และ คำถามที่สามครับก็คือกลางคืนได้ระยะทางเท่าไหร่ เราจะเห็นว่าความเร็วตอนกลางคืนคือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตอนกลางคืน เดินทางแค่ สองชั่วโมงจึงตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ